สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทนะฮะ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมบิ๊กแมตช์ครับ ที่เชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ถ้าเวลาไทยเนี่ยจะลงเล่นในเวลา 2:15 นาทีนะฮะ ส่วนที่เวลาอังกฤษเนี่ยก็คือ2ทุ่ม15นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่อังกฤษอยู่ที่ลอนดอน แล้วก็จะชมเกมเกมนี้ด้วยนะฮะ เกมที่เดอะบริดจ์นะฮะ เชลซีเจอกับแมนยูนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราก็จะพูดถึงความพร้อม ของทั้ง 2 ทีมนะฮะ line up ที่คาดว่าจะลงสนามก็ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้เลยนะฮะซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะฮะฟุตบอลเตะดึกแบบนี้อยากหาเครื่องดื่มที่สดชื่น ก็แนะนำเลยครับสิงห์เลมอนโซดานะครับแล้วก็ขอบคุณทาง New Suzuki XL7 Hybrid ครับ Empower Your Journey ครับลุยไปอีกขั้นกับขุมพลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover นะฮะด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะฮะผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 99 เดือนเลยครับ ใครสนใจ XL7 แบบไฮบริดแบบนี้นะฮะไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับอ่ะไปว่าถึงความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับ ก็ทางฝั่งของเชลซีเนี่ยปอเช็ตติโน่แถลงข่าวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลักๆก็คือ สุดท้ายเบนชิเวลเนี่ย มีอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ มีข่าวว่าป่วยนะครับแล้วก็อาจจะหายกลับมาแต่เหมือนว่าจะมีอาการบาดเจ็บเข่าซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเบนชิเวลไม่น่าจะได้เล่น ขณะที่ตัวเจ็บเดิมๆอยู่แล้วก็มีเวสลีย์โฟฟาน่าเลสลี่อูโกชุกวูริสเจมโรเมโอลาเวียคริสโตเฟอร์เอคุนคูข่าวดีเนี่ยเหมือนจะได้โรเบิร์ตซานเชสกลับมานะครับ จะได้โรเบิร์ตซานเชสกลับมา แล้วก็มาโลกุสโตที่เหมือนว่าจะมีอาการเป็นไข้นะฮะก็น่าจะกลับมาคือตัวที่กลับมาเนี่ยมีกุสโตชาโลบาแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวดีที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นชาโลบา ซึ่งก็ไม่แน่ชาโลบาอาจจะเบียดบาโดบาเดชิลลงเล่นเป็นตัวจริง เพราะว่าช่วงหลังแฟนเชลซีเนี่ยเหมือนไม่ค่อยปลื้มบาเดชิลเท่าไหร่ ส่วนที่เจ็บยาวๆก็เนี่ยแหละครับยังเจ็บอยู่ชิลเวลอย่างที่บอกไปนะฮะโฟฟาน่าเจมลาเวียเอ็นคุนคูแล้วก็อูโกชุกวูนะครับก็ line up ที่คาดครับประตูเนี่ยน่าจะเป็นยอเย่เปโตรวิชเหมือนเดิมอยู่แล้วถึงแม้ว่าโรเบิร์ตซานเชสจะกลับมานะครับขวาเนี่ยมาโลกุสโตก็ ก่อนหน้านี้ป่วย แล้วก็มีอาการเหมือนจะเจ็บ hamstring ในเกมนัดล่าสุด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเล่นได้นะครับ เพราะว่ามีชื่อพร้อมลงเล่นนะฮะซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยาเซนเตอร์น่าจะเป็นบาโดเบเดชิลกับอักเซลดีซาซี่นะครับขณะที่กลางเอนโซ เฟอร์นันเดสมอยเซสไกเซโดแนวรุกก็จะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงมิเคโลมูดริกโคพาเมอร์ และก็นิโคลัสแจ็กสันนะฮะก็เชื่อว่าสเตอร์ลิงน่าจะ comeback กลับมาเป็นตัวจริงและหลังจากก่อนหน้านี้เป็นตัวสำรองในเกมกับเบอร์ลี่นะส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนเนี่ยผมว่าอาจจะตำแหน่งบาเดชิลถ้าไม่ฟิตก็อาจจะเป็นทาง ถ้าเกิดเทรเวอร์ชโลบาฟิตก็ไม่แน่ฮะชโลบาอาจจะเซอร์ไพรส์ จับคู่กับดีซาซี่แต่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นบาเดชิลกับดีซาซี่นะส่วนตัวบนก็ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงก็คือมิเคโลบูดริกอาจจะต้องถอยไปเป็นตัวสำรองนะฮะแล้วก็ใช้คอนอร์ กัลลาเกอร์นะครับเล่นกัลลาเกอร์สเตอร์ลิงพาวเมอร์นะครับกัลลาเกอร์มีโอกาสได้สตาร์ตตัวจริงมากกว่ามิเคโลมูดริกนะฮะเดี๋ยวรอดูก็น่าจะมีแค่คู่เซนเตอร์กับตัวบน ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตัวเจ็บ ข่าวร้ายก็คือ ทางด้านลิซานโดมาร์ติเนสกับ ทางวิกตอร์ลินเดเลฟเจ็บเพิ่มอีกนะเพราะฉะนั้นตัวเจ็บเดิมก็ลุคชอมาลาเซียนะมาซิยาวนะครับแล้วก็เนี่ยลินเดเลฟกับทางลิซานโดมาร์ติเนสส่วนกองหลังที่มีเช็คฟิตราเฟลวารานที่เจ็บในเกมนัดที่แล้วก็น่าจะลงเล่นได้รวมไปถึงจอห์นนี่อีแวนส์ก็อาจจะ comeback กลับมาเป็นตัวสำรองนะครับเพราะฉะนั้น line up แมนยูเนี่ยก็ผมว่าเดาไม่ยากขวาเป็นองเดรโอนาน่านะประตูเป็นองเดรโอนาน่าครับขวาเป็นเดียโก้ดาโลช่วงหลังเขาจะใช้วันบิซาก้ายืนซ้ายเซนเตอร์เป็นแม็กควายกับวารานครับมิดฟิลด์คาเซมิโร่กับคอบบี้ไมนูนะฮะแนวรุกกานาโชบูโน่แรดฟอร์ดแล้วก็ฮอยลุนผมว่าคงไม่หนีจากนี้เท่าไหร่สำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ความน่าสนใจคือเชลซีเนี่ยเล่นกับแมนยูไนเต็ดในบ้าน 3 นัดหลังสุดออกเสมอหมดเลย ซึ่งคู่นี้ผมมองว่ามีความเป็นไปได้หลายคนกังวลนะฮะว่าเชลซีเนี่ยเพิ่งเล่นกับเบอร์ลี่มาแล้วโอ้โหฟอร์มห่วยแตกเหลือเกินวันนั้นห่วยแตก แต่ว่าเชลซีเนี่ยมักจะมีจุดหนึ่งที่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านก็คือ มักจะเล่นดีในเกมใหญ่ ซึ่งผมมองว่าคล้ายกันครับ ผมว่าแมนยูเต็ดของเอริกเทนฮากเนี่ยคงไม่ได้คิดกับถึงขั้นจะมาล้มเชลซีที่เดอะบริดจ์นะครับ เพราะว่าเราคิดดูถ้าสถานการณ์แมนยูเนี่ย เปิดแรกแล้วเกิดโดนผีจับยัดเชลซีขึ้นมาเนี่ยแล้วแพ้เนี่ยนัดหน้าแมนยูเจอลิเวอร์พูลเนี่ยสถานการณ์แมนยูจะแย่ เพราะฉะนั้นผมว่าการที่แมนยูได้1แต้มเนี่ย มันไม่ได้ดูแย่จนเกินไปนะครับ ผมว่าเกมคู่นี้มีโอกาสออกสกอร์ยอดฮิต 1-1 นะฮะก็ตัวแบกเชลซีก็เดาไม่ยาก ก็น่าจะเป็นโคพาเมอร์เหมือนเดิมนะฮะเกมนี้มันจะสู้กันตรงกลางนะฮะไมนูคาเซมิโร่แล้วก็เอนโซกับ ไกเซโดขณะผมมองว่าโปเชติโน่ก็คงไม่กล้าจะเปิดแลกมากมายซะทีเดียวนะครับ แล้วก็ทั้ง 2 ทีมเนี่ยคงจะเป็นเกมที่ผมว่ามีโอกาสจะเกิดจากความผิดพลาดค่อนข้างสูงนะครับ คือบอลอาจจะไม่ได้ ต่อกันแบบต่อเนื่องสวยงาม เพราะว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยอย่างที่เราทราบประสิทธิภาพทั้งเชลซีและแมนยูเนี่ยโอ้โหดูไม่ดีทั้งคู่เลยนะฮะผมว่าตัวแมนยูอันตรายก็จะมีมาคัสแรดฟอร์ดแหละที่เล่นโต้กลับดีๆ ก็จะเล่นกับรัสมุสฮอยลุนที่เหลือเนี่ยผมว่าทั้งเชลซีแมนยูผมว่าแฟนบอลน่ะรู้ดีครับว่า 2 ทีมเนี้ยเวลาเล่นใน 90 นาที มักจะมีจุดผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ คือสมมติเชลซีขึ้นเกมมาปั๊บเนี่ยกำลังสวยงามก็จะไปพลาดในแดนบน ส่วนแมนยูไนเต็ดนะกำลังจะสวนกลับอ่ะก็จะไปพลาดคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นเกมที่บอลอาจจะถึงพื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แล้วก็คือมันเป็นอาจจะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ผมขอเทียบอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะ มันไม่เหมือนแมนยูลิเวอร์พูลเหมือนไม่เหมือนแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเล่นกันอ่ะนั่นคือการสู้กันแบบด้วยแท็กติก แล้วก็บี้กันมันจนแบบแทบจะไม่กระพริบตา ส่วนเชลซีกับแมนยูเนี่ยมันเป็นบิ๊กแมตช์แต่ในรูปเกมจริงๆเนี่ยมันจะมีความผิดพลาด มันจะมีเหตุการณ์ที่มันจะ ดูแล้วน่าหงุดหงิดอ่ะผมบอกเลยบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยอย่างเอนโซแทงทะลุให้แจ็คสันก็จะพลาดหรือแมนยู แรดฟอร์ดแทนที่จะให้ฮอยลุนก็ไปตัดสินใจเลี้ยงเนี่ยมันจะมีจุดแบบนี้ซึ่งคุณภาพมันจะต่างกับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงแล้วก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งฮะที่ผมมาดูเชลซีไม่ใช่เชลซีอย่างเดียว ผมไปดูเกมไหนที่เป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านไม่ชนะเลยครั้งล่าสุดที่ผมดูก็คือเกมที่เชลซีชนะวูฟ ในฟุตบอลลีกครับตอนนั้นเป็นเกมเดบิวต์ของอัสปลิเกตาชนะ 5-0 หลังจากนั้นนะฮะผมดูเชลซีนำอาร์เซนอล 2-0 ก็เดินเสมอ 2-2 ไปดูแดงเดือดลิเวอร์พูลก็แพ้คาบ้านนะครับเนี่ยเพิ่งเนี่ย ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยก็ไปดูเกมเบรนท์ฟอร์ดเจอกับไบรตันก็จบด้วยสกอร์ 0-0 ไม่ชนะอีกเพราะฉะนั้นผมเชื่อในอาถรรพ์ตัวเองครับคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงครับฟันธงที่ไม่ 0-0 ก็ 1-1 นะครับเพื่อนๆมองเกมนี้อย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะลองทายสกอร์กันดูแล้วคิดว่าจะเป็นอาถรรพ์ของผมเนี่ยจะหายไปไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศในสนามมาฝากคอยดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ